สาวสวยติดคุกฟรี 13 ปีจึงกลับมาแก้แค้นแฟน ความเงียบในคุกคืนนั้นแสนจะหนาวเหน็บแต่ที่หนาวเย็นยิ่งกว่าคือความเหงาในใจของเกศินี หรือเกตหญิงสาวที่เคยมีชีวิตธรรมดาทว่าในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเธอกลับพบว่าทุกสิ่งในชีวิตของเธอล้มสลายไปในพริบตาเกตถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมที่เธอไม่เคยทำและทุกสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นความจริงกลับกลายเป็นเพียงแค่การหลอกลวง ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อหลายปีก่อนเกตเป็นเพียงสาวรุ่นที่อาศัยในหมู่บ้านเล็กๆเธอเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่รวยแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นความฝันของเธอคือการช่วยเหลือแม่ที่เจ็บป่วยให้หายจากโรคร้ายและพาเธอกลับไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในวันหนึ่งเมื่อธนาชายหนุ่มที่เธอเคยรักและไว้ใจได้ปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของเธออีกครั้งเขาเป็นคนที่เคยหายไปจากชีวิตของเธอโดยไม่อธิบายเหตุผลแต่เขากลับมาพร้อมกับคำเชิญชวนให้เธอไปทำงานในบริษัทของเขาซึ่งเธอไม่ทันได้รู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ แผนการบางอย่างที่ธนาและคนรอบข้างวางไว้เพื่อทำลายชีวิตของเธอ วันนั้นที่เธอพบกับความโหดร้ายในคืนฝนตกท่ามกลางการต่อสู้ และความผิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงภาพของธนาที่ยืนอยู่ข้างๆในห้องนั้นในขณะที่เธอถูกจับกุมและถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนไปอย่างเลือดเย็นกลายเป็นความทรงจำที่เธอไม่อาจลบเลือนได้ธนาไม่เพียงแต่ทรยศเธอเขายังวางแผนให้เธอรับผิดแทนการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเขาทำให้เธอต้องติดคุกและสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยมี ชีวิตในคุกไม่ใช่แค่การถูกขังในสี่เหลี่ยมของห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัดแต่เป็นการถูกทรมานด้วยการรอคอยรอคอยวันที่จะได้รับคำพิพากษารอคอยวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผยและรอคอยวันที่การแก้แค้นจะได้เริ่มต้น เกตใช้เวลาหลายปีในคุกท่ามกลางการหลอกลวงและการโกหกที่เกลื่อนไปทั่วเมื่อเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่ยอมให้คนที่ทำร้ายเธอได้เดินหน้าต่อไปโดยไม่ต้องรับผิดชอบเธอจะหาทางกลับมาล้างแค้นให้ได้ไม่ใช่แค่เพื่อความยุติธรรมแต่เพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่เธอสูญเสียไป และนี่คือการเริ่มต้นของแผนการที่จะนำพาเกตกลับสู่โลกภายนอกโลกที่เธอต้องเผชิญหน้ากับธนาอีกครั้งพร้อมกับการค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของการทรยศและการหลอกลวงที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อเกตได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นเพื่อนสนิทในอดีตเธอจึงรู้ว่าเธอไม่อาจอยู่ในคุกนี้ต่อไปได้อีกแล้วแม้จะไม่มีโอกาสได้เห็นแสงตะวันมานานแสนนานแต่ข่าวที่ผู้หญิงคนนั้นนำมาให้กลับเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอได้รับรู้ว่าธนาชายผู้เคยหายไปจากชีวิตเธอได้กลายเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงมีอำนาจและมีฐานะร่ำรวยจากการที่เขาเป็นผู้บริหารของบริษัทใหญ่ในเมือง นั่นไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จในทางธุรกิจเพียงอย่างเดียวแต่ที่สำคัญคือข่าวที่ธนาได้ทำให้เธอถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรผู้เลือดเย็นมันเป็นการวางแผนที่มุ่งทำลายชีวิตเธอจากคนที่เคยเป็นคนรักและเคยอยู่เคียงข้างกันตลอดช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตแม้เธอจะไม่ได้เห็นหน้าเขามาหลายปีแต่เธอรู้ดีว่าในที่สุดเขาจะกลับมาและครั้งนี้เธอจะไม่มีทางปล่อยให้เขาหลุดรอดไปได้ ในคุกเกตได้เริ่มคิดอย่างละเอียดถึงการแก้แค้นที่เธอวางแผนไว้ตั้งแต่แรกจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นคือการหนีออกจากคุกเธอรู้ว่าเธอจะต้องหาทางหลบหนีจากการจับกุมและเธอไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยมือของเธอคนเดียวเธอจึงเริ่มหาความช่วยเหลือจากนักโทษคนหนึ่งที่เธอได้รู้จักในระหว่างที่ต้องใช้ชีวิตในคุก นัดชายหนุ่มที่เคยเป็นผู้ช่วยในงานด้านระบบความปลอดภัยของคุกมาเป็นเวลานานโดยเขามีความสามารถในการค้นหาช่องโหว่ของการรักษาความปลอดภัย ในระหว่างที่เกตใช้ชีวิตในคุกเธอไม่ได้เพียงแค่ทนทุกข์กับความเจ็บปวดทางกายและจิตใจ จากการติดคุกแต่ยังต้องฝึกฝนการพัฒนาตนเองเพื่อรับมือกับโลกภายนอกที่เธอจะต้องกลับไปเผชิญหน้าในเร็วๆนี้เกตใช้เวลาหลายเดือนในการวางแผนหาทางหลบหนีทั้งการสืบข้อมูลและเรียนรู้จุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัยในคุกการเรียนรู้วิธีการใช้ประโยชน์จากคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้รวมถึงการเข้าใจจิตใจของผู้คนที่อาจจะช่วยเหลือเธอ นอกจากการวางแผนหนีจากคุกแล้วเกตยังต้องการหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้น ที่เธอถูกใส่ร้ายด้วยการตามหาหลักฐานใหม่ ที่อาจช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของเธอหรืออย่างน้อยที่สุดอาจช่วยให้เธอได้รู้ความจริงเกี่ยวกับธนาและผู้ที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายเธอ แต่การดำเนินแผนการไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะในคุกนั้นมีผู้คุมและนักโทษที่เต็มไปด้วยความระแวดระวังและทุกการเคลื่อนไหวของเธออาจถูกจับตามองจากผู้คนที่ไม่ไว้ใจอย่างไรก็ตามเกตก็ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเป้าหมายเดียวการแก้แค้นและทวงคืนสิทธิ์ของเธอให้กลับมา การแก้แค้นของเธอไม่ได้เริ่มต้นจากความเกลียดชังหรือแค่การต้องการเอาชนะแต่เป็นการต้องการให้โลกเห็นความจริงเธอจะทำให้ธนาและคนที่อยู่เบื้องหลังการทรยศนี้ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่พวกเขาทำกับชีวิตของเธอและเธอจะไม่ปล่อยให้ความผิดที่ไม่ได้ก่อของเธอต้องถูกจดจำไปตลอดชีวิต แผนการที่เกตวางไว้เริ่มมีผลการหาทางหลบหนีออกจากคุกเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยากลำบากแต่ในที่สุดเกตมั่นใจว่าถึงเวลาที่เธอจะได้พบกับความจริงและทุกสิ่งจะต้องได้ถูกเปิดเผย การเตรียมการหนีออกจากคุกของเกตเริ่มขึ้นในวันที่ฟ้าแลบเป็นสีเทาหมอกหนาและฝนตกหนักเหมือนจะเป็นลางสังหรณ์สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อเกตเริ่มรู้สึกว่าเวลาของการอยู่ในคุกมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว เธอรู้ดีว่าไม่มีทางที่จะรอให้ความยุติธรรมมาหาเธอเองเธอต้องเป็นคนสร้างมันขึ้นมา แผนการที่เธอวางไว้นั้นไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆในคุกที่เต็มไปด้วยการจับตาดูจากเจ้าหน้าที่แต่เกตก็สามารถหาช่องทางที่เธอสามารถหลบหนีได้โดยการทำงานร่วมกับนัทชายหนุ่มที่เคยช่วยเหลือเธอในคุกนัทเป็นคนที่เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในคุกมาก่อนและเขารู้จักทุกซอกทุกมุมของคุกเป็นอย่างดีเขารู้จุดอ่อนของการรักษาความปลอดภัยและสามารถบอกเกตถึงวิธีการที่จะหลบหนีออกไปได้ ในหลายเดือนที่ผ่านมานี้เกตได้สังเกตและจดบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่รวมถึงเส้นทางที่มักมีการตรวจตราและช่วงเวลาที่การเฝ้าระวังจะน้อยที่สุด ซึ่งเธอจะใช้ช่องโหว่นี้เป็นโอกาสในการหลบหนีแม้ว่าจะต้องเสี่ยงกับชีวิตแต่เธอไม่สามารถทนที่จะอยู่อย่างนี้ต่อไปได้ ทุกอย่างถูกวางแผนอย่างรอบคอบความช่วยเหลือที่นัดให้กับเธอไม่เพียงแค่ในเรื่องของข้อมูลแต่ยังรวมถึงการสร้างการหลบหนีที่ไร้ร่องรอยเขาได้ช่วยเกตซ่อนอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นชุดเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่และเขายังพาเธอผ่านทางลับที่ถูกซ่อนไว้ซึ่งเป็นทางเดินใต้ดินที่เชื่อมต่อระหว่างส่วนต่างๆของคุก ค่ำคืนที่เกตหนีออกจากคุกเริ่มต้นขึ้นในวันที่ฟ้าครึ้มฝนยังคงตกไม่หยุดแต่เกตไม่สนใจว่าเท้าเธอจะเปียกแค่ไหน เพราะความหวังเดียวที่เธอมีตอนนี้คือการหลุดพ้นจากเงื้อมือของความผิดที่ไม่ได้ก่อท่ามกลางเสียงฝนที่โปรยปรายและการเดินทางในความมืดเธอใช้ประโยชน์จากความเงียบสงัดในคุกและการกระทำที่ระมัดระวังทุกก้าวที่เธอเดิน การหลบหนีเป็นไปตามแผนทุกประการแม้จะมีช่วงเวลาสั้นๆที่เกตเกือบถูกจับได้จากเจ้าหน้าที่แต่ความรวดเร็วและความระมัดระวังของเธอทำให้การหลบหนีครั้งนี้สำเร็จและในที่สุดเกตก็ได้หลุดพ้นจากคุกที่เธอเคยถูกขังไว้อย่างทรมาน ในที่สุดเกตได้ออกมาสู่โลกภายนอกอีกครั้งโลกที่เธอต้องเผชิญหน้ากับมันทั้งที่ยังไม่ได้เตรียมตัวทั้งความเจ็บปวด จากการที่ต้องถูกใส่ร้ายความทรยศจากคนที่เคยรักและคำถามที่ไม่มีคำตอบแต่เธอก็รู้ดีว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาเพื่อทวงคืนสิ่งที่เธอสูญเสียไปและเธอจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางแผนการของเธอได้ หลังจากที่หลุดพ้นจากคุกได้สำเร็จเกตเริ่มทำการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตใหม่ ในเมืองใหญ่สิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดคือการเผชิญหน้ากับภาพความเป็นจริงของการเป็นผู้ต้องหาหญิงหนีคุกที่ยังคงถูกตามล่าแต่อย่างไรก็ตามความตั้งใจที่จะแก้แค้นกลับเริ่มชัดเจนขึ้นในใจของเธอ เธอจะไม่หยุดจนกว่าจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองและเอาคืนทุกคนที่ทำลายชีวิตเธอ เกตเริ่มต้นการเดินทางใหม่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและอันตรายด้วยการปลอมตัวเป็นผู้หญิง ที่มีสถานะและเส้นสายทางธุรกิจเธอรู้ดีว่าในโลกแห่งนี้ หากต้องการเอาชนะหรือแม้แต่จะเอาชีวิตรอดเธอจะต้องใช้ความสามารถในการสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ธรรมดาด้วยความช่วยเหลือจากนัทที่ยังคงติดต่อกับเธออย่างลับๆเกตจึงสามารถทำงานในบริษัทใหญ่ของเมืองได้โดยการปลอมตัวว่าเธอเป็นลูกสาวของครอบครัวผู้ดีที่มีอำนาจ ในตอนแรกเกตต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ที่เต็มไปด้วยความหรูหรา และการหลอกลวงเธอใช้เวลาหลายเดือนเรียนรู้การสื่อสารกับคนรวยการเข้าร่วมงานสังคมและพยายามค่อยๆคลายความสงสัยที่ผู้คนมีต่อตัวเธอแม้จะต้องใช้ท่าทางและคำพูดที่เรียนรู้มาเพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเธอเป็นคนที่มีสถานะสูงแต่เกตก็ไม่เคยลืมเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเองการหาทางเปิดเผยความจริงและล้างแค้น ในช่วงเวลานั้นเองที่เธอได้พบกับธนาอีกครั้งหลังจากหลายปีที่เขาหายไปจากชีวิตเธอการพบกันครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการตั้งคำถามในใจของเกตว่าเขาจะยอมรับความผิดของตัวเองหรือไม่ขณะที่ธนาเองก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเกตอย่างชัดเจน เขารู้ว่าเธอไม่ใช่คนเดิมที่เคยรู้จักเธอดูมั่นใจและทรงพลังมากขึ้น การพบกันครั้งแรกหลังจากที่เกตหลุดพ้นจากคุกเกิดขึ้นในงานเลี้ยงใหญ่ที่จัดขึ้นโดยบริษัทของธนาเขามองเห็นเกต ในชุดราตรีหรูหราท่าทางสง่างามและวิธีที่เธอมีปฏิสัมพันธ์กับแขกที่มาร่วมงานทำให้เขารู้สึกแปลกใจในขณะที่เกตรู้สึกว่านี่คือโอกาสที่เธอจะได้เริ่มต้นการแก้แค้น เกซินีธนาเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความสงสัยและความไม่มั่นใจคุณเปลี่ยนไปมากจริงๆเกตยิ้มบางๆก่อนจะตอบกลับอย่างสุภาพใช่ค่ะธนา ฉันได้เรียนรู้หลายอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความเงียบเข้าครอบงำระหว่างทั้งสองคนหนึ่งที่ถูกใส่ร้าย และขังอยู่ในคุกมาเกือบทั้งชีวิตอีกคนที่เป็นผู้ที่ทำลายชีวิตของเธอจนพังทลายการพบกันในคืนนี้ ไม่เพียงแค่การ return ของอดีตแต่เป็นการตั้งคำถามถึงสิ่งที่ทั้งสองทำและจะทำต่อไปในอนาคต หลังจากงานเลี้ยงธนากับเกตเริ่มมีการพบปะและพูดคุยกันบ่อยขึ้น ธนาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในท่าทีของเกตแต่เกตก็พยายามที่จะไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอเกินไป เธอเริ่มทำให้เขาสงสัยในตัวเธอ และเริ่มตั้งคำถามถึงทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อมาเกี่ยวกับเธอ ในเวลาเดียวกันเกตก็เริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทของธนาและคนที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่ทำให้เธอต้องติดคุก ความจริงที่เธอค้นพบไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเพียงแค่โกรธแค้นแต่ยังทำให้เธอเริ่มเห็นว่า ธนาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอย่างที่เธอคิดในตอนแรก การขุดค้นข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเขาและผู้ที่เป็นหุ้นส่วน ในบริษัทกลับทำให้เธอพบว่าเขาอาจจะเป็นเพียงแค่คนที่ถูกใส่ร้ายจากผู้ที่มีอำนาจมากกว่า ในขณะที่เกตเดินหน้าแผนการแก้แค้นของตัวเองเธอก็เริ่มตั้งคำถามกับความตั้งใจของเธอจริงๆ หรือไม่ความยุติธรรมอาจไม่ได้มาจากการแก้แค้นเสมอไปหากแต่มาจากการเผชิญหน้ากับความจริง และการให้อภัย ในที่สุดเกตก็เริ่มเห็นเส้นทางที่ยากลำบากของตัวเองการเผชิญหน้ากับธนาในครั้งต่อไปอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การเอาคืนแต่จะเป็นการค้นหาความจริง และการตัดสินใจที่ยากลำบากว่าเธอจะเลือกทำอะไรต่อไปในชีวิตของเธอ หลังจากที่เกตเริ่มเข้ามามีบทบาทในโลกของธุรกิจที่ธนาเป็นผู้บริหารเธอพบว่ามีบางสิ่ง ที่ไม่ชัดเจนในภาพของธนาชายที่เคยเป็นคนรัก และผู้ทำลายชีวิตของเธอความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาไม่ได้ง่ายดายเหมือนในอดีตเกตเริ่มสังเกตเห็นความไม่ลงตัวในหลาย ๆ อย่างทั้งคำพูดที่บางครั้งดูเหมือน จะไม่สอดคล้องกับการกระทำของเขาและท่าทางของเขา ที่มักจะหลบเลี่ยงคำถามบางข้อที่เธอถามไป ในระหว่างที่ทำงานในบริษัทของธนาเกตได้สอดแนม และสืบหาข้อมูลที่อาจเชื่อมโยงกับการใส่ร้ายที่เธอต้องเผชิญเธอพบว่าธนาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บริหารของบริษัทที่มีชื่อเสียงแต่ยังมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้มีอำนาจในระดับสูงที่มีธุรกิจและผลประโยชน์ร่วมกันเกตเริ่มรู้สึกถึงเงื่อนงำบางอย่างที่ทำให้เธอสงสัยว่าอาจมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลัง การวางแผนทั้งหมดในการใส่ร้ายเธอ การสืบหาความจริงทำให้เกตต้องพบกับความยากลำบากและความเสี่ยง ในการเข้าไปสืบข้อมูลในแผนกต่างๆ ของบริษัทเกตได้พบกับสันหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานในแผนกการเงินของบริษัทสันไม่เหมือนใครในแวดวงธุรกิจนี้เพราะเธอเป็นคนที่มีความรู้สึกเห็นใจ และมีท่าทางที่เป็นมิตรกับเกตแม้จะไม่รู้ว่าเกตกำลังหาความจริงในเรื่องใดแต่สันกลับเสนอความช่วยเหลือให้กับเกตโดยไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ส่วนตัว เกตฉันรู้ว่าคุณกำลังหาคำตอบในสิ่งที่ซับซ้อนมาก สันพูดกับเกตหลังจากที่พวกเธอมีการพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ในบริษัทบางทีคุณอาจจะไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น ก็ได้ถ้าคุณรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการทำลายชีวิตของคุณไม่ใช่แค่ธนา เกตมองสบตากับสันอย่างสงสัย หมายความว่าอะไร ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ธนาทำและบางคนในบริษัทนี้ก็ไม่ได้รู้สึกพอใจกับการกระทำของเขา โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคุณสันอธิบาย แต่คนที่จริงๆแล้ววางแผนทั้งหมด คือคนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของเขาเอง คำพูดนี้ทำให้เกดเริ่มรู้สึกว่าแผนการของเธออาจจะไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เธอคิดไว้เธอเริ่มสงสัยว่า อาจจะมีคนอื่น ที่เป็นผู้บงการที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังการทำลายชีวิตของเธอ และธนาอาจเป็นแค่เหยื่อคนหนึ่งในแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น การค้นพบนี้ทำให้เกดต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากจะยอมรับในขณะที่เธอเคยเชื่อว่าแก้แค้นธนาเป็นเป้าหมายหลัก แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกว่าผู้ที่ต้องรับผิดชอบจริงๆ อาจจะไม่ใช่เขาหลังจากที่เธอหาข้อมูล และเริ่มพูดคุยกับสันอย่างใกล้ชิดเกตก็ได้รู้ว่าในช่วงเวลาที่เธอถูกใส่ร้ายมีบางคนที่มีความสัมพันธ์ลับกับธนา และมีอำนาจเหนือเขาทำให้เธอสงสัยว่าอาจมีการวางแผนที่จะทำลายเธอในระดับสูงขึ้น เกตจึงตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงให้ได้ด้วยความช่วยเหลือจากสัน และนัดเธอเริ่มรวบรวมข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับผู้ที่มีอำนาจ ในบริษัทและผู้ที่อาจจะมีส่วนร่วมในแผนการล้างแค้นเธอการค้นหาความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายมันเต็มไปด้วยอุปสรรคและการทดสอบความอดทนของเกตแต่เธอรู้ดีว่าเธอจะไม่หยุดจนกว่าจะได้คำตอบและนำทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการทรยศนี้มารับผิดชอบ ในที่สุดเกตก็พบว่าการเดินทางของเธอไม่ใช่แค่การแก้แค้นแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนเร้นและการตัดสินใจที่ยากลำบากว่าเธอจะทำอะไรต่อไปในชีวิตของเธอความยุติธรรมที่แท้จริงอาจจะไม่ได้มาจากการแก้แค้นแต่เป็นการเปิดเผยความจริงและทำให้ทุกคนได้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องจริงๆเกตเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเมื่อเธอใกล้จะค้นพบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังการใส่ร้ายและแผนการที่ทำลายชีวิตของเธอ หลังจากที่รวบรวมหลักฐานได้มากพอและเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในบริษัทและในชีวิตของเธอเองเกตตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงแม้ว่ามันจะเสี่ยงต่อการสูญเสียทุกสิ่งที่เธอได้สร้างขึ้นมาใหม่ ในขณะเดียวกันธนาเริ่มรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเกตและความตั้งใจที่จะสืบหาความจริงมากขึ้น เขาพยายามที่จะพูดคุยและขอให้เธอยุติการตามหาความจริงเพราะเขาเองเริ่มรู้สึกถึงความกดดัน จากการที่เกตเข้าใกล้ความจริงเกินไป เกตคุณควรหยุดการตามหาความจริงได้แล้ว ธนาเอ่ยขึ้นอย่างหนักใจขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันอันตรายเกินไปถ้าคุณรู้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคุณอาจจะไม่อยากทำอะไรเลย เกตยิ้มบางๆและมองสบตากับธนาความจริงไม่สามารถซ่อนอยู่ได้ตลอดไปถ้าฉันไม่ค้นหามันฉันจะไม่มีวันได้อิสรภาพที่แท้จริงเกตตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบและมั่นคงฉันจะไม่ยอมให้ใครมาใช้ชีวิตของฉันเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงอีกต่อไปธนาสะอื้นนิดๆและหันหน้าหลบสายตาของเกตรู้สึกถึงความผิดหวังในตัวเองและการที่เขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงความจริงที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มเข้าใจถึงสิ่งที่เกตต้องการจริงๆ เกตเริ่มเปิดเผยความจริงอย่างช้าๆ โดยการนำเสนอหลักฐานที่เธอได้รวบรวมไว้ทั้งการเชื่อมโยงระหว่างบริษัทและบุคคลที่มีอำนาจในวงการธุรกิจ รวมถึงการมีส่วนร่วมของพนีผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัท และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับธนาผู้ซึ่งเกตได้ค้นพบว่าเป็นผู้วางแผนการใส่ร้ายเธอ พนีคือผู้ที่ใช้ประโยชน์จากการที่เกตเป็นเหยื่อในแผนการที่จะทำลายชื่อเสียงของครอบครัวเกต ซึ่งจริงๆ แล้วมีเรื่องการเงินที่พนีพยายามปกปิด และทำให้เกตต้องติดคุกเพื่อปิดบังความผิดของเธอเอง เมื่อเกตเปิดเผยทุกอย่างธนาก็ตระหนักถึงความจริงที่เขาไม่เคยรู้และเขาก็เริ่มสำนึกถึงความผิดที่เขาทำต่อเกต ในอดีตเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้ว แต่การที่เขาตัดสินใจจะยืนเคียงข้างเกตเพื่อเปิดเผยความจริงกับทุกคนในวงการธุรกิจกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับทั้งสองคน การเปิดเผยครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่ทำให้เกตได้คืนความยุติธรรม แต่ยังเป็นการสร้างโอกาส ให้ทุกคนได้เห็นว่าแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง และการหักหลังคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องก็ยังสามารถเปิดเผยความจริงได้และยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ ในที่สุดพันนีถูกเปิดเผยและต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเธอธนาเอง ก็ถูกบังคับให้รับผลกระทบจากการที่เขาเคยเชื่อในคนที่ผิด และชีวิตของเกตก็เริ่มมาถึงจุดที่เธอจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ แต่สิ่งที่เกตได้เรียนรู้จากการเดินทางครั้งนี้คือความยุติธรรม ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การล้างแค้น หรือการลงโทษแต่คือการเปิดเผยความจริง และยืนหยัดเพื่อความถูกต้องแม้ว่ามันจะเจ็บปวดและยากลำบากขนาดไหนก็ตาม การคืนความยุติธรรมให้กับชีวิตของเธอเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการค้นหาความสงบ และการเริ่มต้นใหม่ที่จริงใจ หลังจากความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยและทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นชีวิตของเกตก็เริ่มเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางแต่เกตกลับพบว่าแม้เธอจะได้รับความยุติธรรมแต่ความสงบในใจของเธอกลับยังไม่เกิดขึ้นเต็มที่เหตุการณ์ที่เธอเผชิญมาตลอดยังคงติดอยู่ในความทรงจำและเธอยังคงต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอย่างแท้จริง แม้ว่าธนาจะยอมรับความผิดของตัวเองและพยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตของเกตต้องพังทลายลงแต่เกตก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เหมือนเดิม เธอเห็นธนาเป็นเพียงแค่คนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอในอดีตแต่ความจริงและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทำให้เธอไม่สามารถมองเขาในแง่เดิมได้อีกต่อไป เกตเริ่มตระหนักว่าแม้เธอจะได้รับการแก้แค้นและความยุติธรรมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เธอต้องเรียนรู้คือการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและการให้อภัยตัวเองการแก้แค้นไม่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้ตลอดไปสิ่งที่เธอต้องการจริงๆคือการหาความสงบภายในและการเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง ช่วงเวลาที่เกตใช้ในการค้นหาความจริงและการเปิดเผยความผิดต่างๆทำให้เธอได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของชีวิตที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความสุขที่ไม่ได้มาจากการตอบโต้หรือแก้แค้นแต่เป็นการสร้างเส้นทางใหม่ด้วยมือของตัวเอง เกตตัดสินใจที่จะออกจากบริษัทและทิ้งทุกสิ่งที่เธอเคยทำเพื่อหาความสงบ ในที่ที่เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแท้จริงเธอไม่ต้องการกลับไปสู่โลกเดิมที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง และการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์แต่เธอต้องการสร้างสิ่งใหม่ในชีวิตของเธอ โดยใช้ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ในการเผชิญกับความยากลำบาก ในที่สุดเกตเลือกที่จะกลับไปที่บ้านเกิดของเธอที่ที่ทุกสิ่งเริ่มต้น และสิ่งที่เธอเคยหลงลืมไปเมื่อเธอเดินทางไปถึงบ้านเกิด และยืนอยู่ท่ามกลางภูเขาและทุ่งหญ้าที่เงียบสงบความรู้สึกที่เธอเคยสูญเสียไปกลับมาอีกครั้งสิ่งที่เกตค้นพบในตัวเองคือการหาความสงบที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร หรือสิ่งภายนอกแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ในขณะที่เกตเดินทางไปข้างหน้า และเริ่มสร้างชีวิตใหม่ เธอก็พบกับนัดเพื่อนเก่าที่เคยช่วยเหลือเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากนัดได้กลับมาจากต่างประเทศ และทั้งสองได้พบกันอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นัดได้กลายเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเกตทั้งสองนั่งคุยกันถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา เกตฉันรู้ว่าเธอผ่านอะไรมามากมาย และสิ่งที่เธอทำเพื่อหาความยุติธรรมมันยอดเยี่ยมแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะเริ่มต้นใหม่แล้วใช่ไหม นัดถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เกตมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ใช่ฉันรู้สึกว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องปล่อยวางและก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตัวเองหรือการให้อภัยคนอื่นความสงบในใจมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะหาได้จากการล้างแค้นแต่จากการเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งสองยิ้มให้กันรู้ดีว่าแม้โลกจะเปลี่ยนไปแต่สิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้คือการหาความสงบภายในและการเริ่มต้นใหม่ โดยไม่ต้องหวังผลจากคนอื่น การเดินทางของเกตได้กลายเป็นการเดินทางของการให้อภัย และการค้นพบว่าความสุขไม่ได้มาจากการแก้แค้นแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ด้วยความเข้าใจในตัวเอง และคนรอบข้างเกตได้เรียนรู้ว่าแม้ความเจ็บปวดในอดีต จะไม่สามารถหายไปได้แต่การยอมรับและการเดินไปข้างหน้าคือสิ่ง ที่จะทำให้ชีวิตเธอมีความหมาย บทสุดท้ายนี้ของเกตเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่เธอสามารถควบคุมเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง การเผชิญหน้ากับความจริงการให้อภัย และการสร้างชีวิตใหม่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในแบบที่เธอต้องการ